เสื้อคอตตอน à la carte แขนสั้นรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นคอตตอนงานปักนะคะ ตัวนี้คือเป็นงานปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย คือ อันนี้เป็นผ้าพื้นจะเป็นคอตตอนเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เราเอาไปนำ นำไปปักฉลุแล้วก็ทอลูกไม้ คือตัวนี้จะเป็นทอขึ้นมาเหมือนเป็นผ้าผืนเลย จะเป็นเหมือนผ้าลูกไม้ผืนนะคะ แต่ว่าเป็นเทคนิคที่เราทำขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ทรงคอกลมผ่าติดกระดุมหน้านะคะ กระดุมก็จะมีย้อมสีตามสีเสื้อ คอก็จะตีต่ำลงมานิดนึง ไม่ใช่คอกลมชิดนะคะ ไม่ค้ำคอ ส่วนทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขนสั้นเหนือศอก เป็นรูดพองโดยรอบนะคะ ไม่มีหลังถ่วงด้านใน แล้วก็ใส่ขอบแขนเป็นเชิง แล้วก็หัวไหล่นะคะ ใส่เป็นระบายเสียบ เป็นเลาะเชิง ด้านหลังก็โชว์เต็มๆเลย ระบายเขาก็จะเชื่อมมาจากด้านหน้านะคะ มาทั้งหมดสองสี ตัวนี้จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ส่วนสีน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลแบบออกน้ำตาลโกโก้หน่อย แล้วก็สีได้ปักจะเป็นสีครีม คือลายปักขึ้นเด่นมากทุกสีเลย แล้วก็ซับในจะเป็นซับกลับนะคะ เย็บกลับมาจากคอเสื้อ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ชมพูกับน้ำตาลนะคะ เสื้อคอตตอน à la carte แขนสั้นรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นคอตตอนงานปักนะคะ ตัวนี้คือเป็นงานปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย คือ อันนี้เป็นผ้าพื้นจะเป็นคอตตอนเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เราเอาไปนำ นำไปปักฉลุแล้วก็ทอลูกไม้ คือตัวนี้จะเป็นทอขึ้นมาเหมือนเป็นผ้าผืนเลย จะเป็นเหมือนผ้าลูกไม้ผืนนะคะ แต่ว่าเป็นเทคนิคที่เราทำขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย ทรงคอกลมผ่าติดกระดุมหน้านะคะ กระดุมก็จะมีย้อมสีตามสีเสื้อ คอก็จะตีต่ำลงมานิดนึง ไม่ใช่คอกลมชิดนะคะ ไม่ค้ำคอ ส่วนทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขนสั้นเหนือศอก เป็นรูดพองโดยรอบนะคะ ไม่มีหลังถ่วงด้านใน แล้วก็ใส่ขอบแขนเป็นเชิง แล้วก็หัวไหล่นะคะ ใส่เป็นระบายเสียบ เป็นเลาะเชิง ด้านหลังก็โชว์เต็มๆเลย ระบายเขาก็จะเชื่อมมาจากด้านหน้านะคะ มาทั้งหมดสองสี ตัวนี้จะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ส่วนสีน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลแบบออกน้ำตาลโกโก้หน่อย แล้วก็สีได้ปักจะเป็นสีครีม คือลายปักขึ้นเด่นมากทุกสีเลย แล้วก็ซับในจะเป็นซับกลับนะคะ เย็บกลับมาจากคอเสื้อ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ชมพูกับน้ำตาลนะคะ